03ค่ะ แล้วก็04 04นี้จะเป็นเลขที่ยังไม่ออกเนาะ จะเป็นเลขที่ยังไม่ออกปอเดี๋ยวฟังปอก่อนนะคะเดี๋ยวปอจะพูดให้ฟัง นะคะ04เนี่ยจะเป็นเลขที่ยังไม่ออกแล้วก็ทุกคนอย่าลืม00นะคะ อย่าลืม00นะ อย่าลืม00 00มีโอกาสออกนะคะเพราะว่า00ยังไม่ออก นะคะขนาด10ก็ยังออก นะคะ02ทุก0ออกหมดแล้วเหลือแต่00กับ40ยังไม่ออก นะคะเหลือแต่00กับ40ยังไม่ออก ส่วนตัวปอ งวดนี้ปอไม่ได้ชอบ0ส่วนตัวนะคะส่วนตัวปอไม่ได้ชอบ0แต่ปอซื้อตัวนี้น่ะ ทุกคนเห็นรัฐบาลหรือยัง แม่ไม่ถูกสักงวดเลยค่ะอยากถูกบ้างโอ้ของปอก็ งวดที่แล้วอ่ะของปอฟุกถูกเฉยๆค่ะของปอฟุกถูกเฉยๆตามที่จริงปอไม่ได้ปอก็บอกทุกคนตามหน้าไลน์นั่นแหละว่าส่วนตัวปอไม่ได้ชอบศูนย์งวดที่แล้วนะคะปอไม่ได้ชอบศูนย์แล้วมีเพื่อนคนนึง นะคะมีเพื่อนคนนึงเขาซื้อนะคะปอก็เลยซื้อตามเขาก็เขาซื้อ500เขาซื้อ500แต่ว่าปอซื้อ1,000นะคะรัฐบาลเล่น พี่เล่น500ค่าลงปอดีกว่าครับเป็นบอก5น้อยกะ5น้อยช่วงนี้กะออกแปลกๆนะคะ5น้อยช่วงนี้ก็ออกตัวเดิม นะคะออกตัวเดิมแล้วก็ บางวันนะคะก็ออกเห็นไหมวันนั้นปอให้เด่น6ออก6หมดเลยทั้ง3น้อยแต่ไม่มีตัวเจาะของปอ รัฐบาล แม่เบิ้งหนูซื้อหลายอีดีงวดนี้ หนูซื้อเยอะ อ่ะ นะคะ ผัว กะว่าผัว ไม่ใช่ผัว แต่อยู่กินกันแล้วอ่ะ ไม่ได้อยู่เหมือนลอมบุมนี่ อย่ามั่น นะคะไพว่าผมตายอายุ อ๋อฝันว่าผมตายเนาะอายุ50ใช่ไหมอายุ50ปี โอ้อายุ50เลยเหรอ นะคะ แต่งวดนี้มีคนฝันถึงปอเยอะนะคะปออายุ27รูปหน้าสวยใช่ไหมคะ นี่ ปอซื้อแม่ดูหน่อยเดี๋ยวปอจะปอไผที่บ้านใดๆน้ำปอไผที่บ้านใดๆลอตเตอรี่น้ำปอเอ้ยไผที่บ้านใดๆเลขน้ำปอ แม่บอกปอแน่ว่าไผที่บ้านใดๆ เมื่อนั้น วันนั้นนะคะเดี๋ยวปอจะ อ๋อก็ไม่เท่าล้าหรอกหน้าน่ะ40แต่หน้าล้าไปแล้ว น่าจะลงแล้วนะหน้าล้านะพอลงแล้วนะ นะคะ อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นเลข9918นะคะอันนี้ปออุดหนุนยายท่านหนึ่งยายแก่มากเลยนะคะ มาขายลอตเตอรี่นะคะปอก็ไปซื้อลอตเตอรี่พวกนี้แหละอยู่ที่ห้าแยกอุดรนะฮะห้าแยกอุดรแล้วทีเนี้ยมียายคนหนึ่งนะคะมา เขาพ่ายนะเนาะแม่เนาะ เขาพ่าย พ่ายแนวขายอ่ะมาปอก็เลยเอื่นแล้วสื่ออันเนี้ย700เลยนะคะแม่ นี่700เลยนะ คะ700เลยนะนี่ อันนี้700ใครยังไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้นะคะเดี๋ยว ยายอุดหนุนยายอ๋อ เฮ้ย พูด หนาคือจังนกเข่าแมวนี่เอาอย่างมามัน เลขน้องปอลูดได้ทุกวันปอส่วนตัวปอว่าอยากให้ลูดเพราะว่าลูดนะมันบ่ค่อยได้เงิน เด่นอย่างงวดนี้ว่าสั่นงวดที่แล้วปอให้เด่น อย่างเฮ้อปอให้เด่น2บอกกับ7มันบอกงวดที่แล้ว นะคะ มันบอก2กับ7บอก งวดที่แล้ว งวดนี้ ได้2ค่ะได้2ตัวเดียว ได้2 1ตัว นะคะใครยังไม่ได้เดี๋ยวรอเด้อค่ะเด้อ จมูกเริ่มเข้าที่แล้วใช่ไหมแม่ 4กับ7งวดที่แล้วเหรอค่อยใช่ไหม หรือเจ้า นะคะ รัฐบาลถามว่าเล่นยากไหม มันไม่ยากหรอกค่ะถ้าเราจับถูกจับทางถูกเหมือนฮานอยของฮานอยนี่เรายังจับทางถูกทุกวันนะคะเรายังจับทางถูกเกือบทุกวัน นะคะแต่ถามว่าตัวเจาะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูกได้ทุกวันเนาะตัวเจาะ นะคะมันจะถูกมันก็ถูกไม่ได้ทุกวัน นะคะสำหรับตัวเจาะแต่ว่าถามว่า ตัวเด่นเนี่ยได้ไหมตัวเด่นได้ นะคะ ยังไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้นะคะเพราะว่าเล่นไพ่ยากกว่าอ๋อ มาดามหรอเล่นไพ่ได้เงินหรอ save เบลด้วยนะ คะเพราะว่าเบลน่าจะกรีดยางแบบ วันละ3 รอบเลยแหละนะคะ27น้องปอน่ารักขึ้นเยอะมากเลยค่ะขอบคุณนะคะปอยังไม่ได้แต่งหน้านะแม่อย่าตกใจปอนะ คะปอยังไม่อยากแต่งเลยนะคะเพราะว่า ตรงช่วงเนี้ยมันยังไม่เข้าแป้งเลยแม่ <laughs> บอกเลยว่าแต่งเลยเหลือกที่จะบอกแต่งเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นกืนลืดการลาดคือจังมาดามโพดจังสินะ คะมันจะเป็นกืนลืดการลาดแป้งบ่เข้าหน้าโพดจังสินะ ก็เลยบ่อยากแต่ง นะคะเอาหนาสดไปก่อนนะแม่ เบลตุยทุน ตามทุนเลยนะแม่528บอดังแทงวดนี้มาสั่นเป็นบอ ปอละมั่ง คืองามแทนน้องปอขอบคุณราคาปอหาเลขก่อนไผล่อเอาเลขแม่พอลืมบอกสุฟัง นะคะงวดนี้นะคะจะมีเลขประมูลเข้ามา1หาง นะคะเป็นเลขที่ว่าเป็นเลขเด่น นะคะเลขเด่นหางเดียว นะคะหางเดียวมู่ปอก็ซื้อมู่ปอนี่ซื้อมู่ปอนี่ซื้ออันนี้พวกปอคิดได้ อันนี้เลขตัวเนี้ยพวกปอคิดได้ นะคะอันนี้ตัวเนี้ย ไม่ถูกเลยค่ะน้องปอจากช่วงนี้มันไม่ค่อยถูกนะแม่นะเดี๋ยวรอลุ้นวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเลขซื้ออันนี้ซื้อช่วยยาย อันนี้ปอไม่ได้โฟกัสนะคะอันนี้ปอไม่ได้อาจจะเป็น30 ล้านก็ได้นะแม่เนาะ นะคะ อันเนี้ย เลขชุดเนี้ยเป็นเลขที่ปอทำได้นะคะก็เลยซื้อหนักหน่อย นะคะลองดู ว่าจะยังไง นะคะ ไม่แต่งก็สวยแล้วค่ะ ของรัฐบาลนะคะแม่ แคปหน้าจอค่ะแล้วกดเลข27ขึ้นมาให้หน่อยค่ะใครอยากเข้ากลุ่มนะคะจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเพิ่มเพื่อนไปได้เลย นะคะจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเพิ่มเพื่อนไปได้เลยนะคะ สำหรับรัฐบาล นะคะ แคปหน้าจอค่ะแล้วกดเลข27ขึ้นมาค่ะ แคปหน้าจอนะ กดเลข27นะคะ แคปหน้าจอค่ะ แม่ซื้อแต่ฮานอยไม่เป็นไรจ้าจ้าบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง27เด้อแม่เด้อ ชอบซื้อตามได้เลยนะคะไม่ชอบผ่านได้เลย นะคะชอบซื้อตามได้เลยค่ะ ไม่ชอบผ่านได้เลย นะคะชอบซื้อตามได้เลย ไม่ชอบผ่านได้เลย นะคะมักแม่ก็ซื้อน้ำค่ะบ่มักแม่ก็ผ่านได้เลย นะคะเดี๋ยว ลอง 27ว่าสัน เลือดบอก มักบอกมักกะสื่อบ่มักกะพาน นะคะบ่ว่ากัน นะคะผู้ใด ตรงใจกัน นะคะตรงใจกัน ชอบซื้อไม่ชอบผ่าน ได้เลย นะคะชอบซื้อไม่ชอบผ่านได้เลย นะคะ ไม่ชอบผ่านได้เลย นะคะ มากแต่ซื้อเด้อแม่เด้อนะคะผู้ใดที่ว่าให้เขากลุ่มอยากเขากลุ่มแม่จิ้มลิงนะไลฟ์สดเพิ่มเพื่อนไปได้เลย นะคะแม่เพิ่มเพื่อนไปได้เลย เราตอน1 ทุ่มนะคะ เราตอน1 ทุ่มเดี๋ยวเราเจอกัน นะคะเราตอน1 ทุ่มนะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง752ใช่ไหมอ่ะจัดไปชอบตัวไหนซื้อนะคะไม่ชอบผ่านได้เลย โอเคไหมแม่ นะคะอ่ะวันนี้ปอขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะแม่นะ นะคะวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีค่ะถูกหวยร่ำรวยเฮงๆปัง